สวัสดีค่ะ Hi Hello everyone ก็มาเจอกับนลิน Channel นะคะนี่ก็มาทักทายกันนะคะ มาเม้ามอยกันค่ะ ประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ มันก็มีหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ แต่จะยกหัวข้อเด่นๆขึ้นที่นลินเจอมาแล้วก็ถูกเพื่อนฝรั่งด่าใส่หน้าค่ะ เขาด่าใส่หน้าเลยนะคะ ก็คือเราทำงานกับบริษัทเขา คือมันก็จะเป็นวันสุดสัปดาห์เนาะ คือมันก็ไม่ได้ร้ายแรงหรอกค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นที่น่าอับอายนะคะ <laughs> อายมากเลยค่ะ อายจริงๆ แบบ โอ้โฮ นี่เคยมีใครคนไหนกล้าว่าเรานะ ว่า เออ เรื่องกระเทียมอะค่ะ คือข้าพเจ้าไม่รู้นะคะว่าเอ่อตอนไปทำงานกับองค์กรเนี้ยว่าข้อห้ามเขาไม่ให้กินกระเทียมนะคะ ก็คือกระเทียมของเขาเนี่ยก็คือ verboten ก็คือห้ามนะคะ ห้ามกินกระเทียม <laughs> เราไม่รู้อะเนาะ <laughs> คัดแรกไป <laughs> เสาร์อาทิตย์ก็กินกระเทียม เราก็บ่รู้เนาะว่ามันจะแบบอะไรเยอะแบบเป็นอะไรที่เฮ็ดให้ฝรั่งตายได้จั่งซี้เนาะ เราก็บ่รู้ไงคะ มาเข้าเรื่องกันนะคะ ก็คือย้อนไปเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะคะ คือนลินได้ทำงานกับบริษัทนึง เออ แต่เราก็เด็กใหม่เนาะ เราก็ยังไม่รู้ แล้วก็ไปลองงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วทีนี้เราก็ เอ่อ ตอนไปทำงานเราไม่ได้กิน แต่ไม่ใช่ แต่ แต่ว่าเรากินตอนกลางคืนนะเนาะ ตอนที่เราหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แปรงฟันก็ธรรมดาเนาะ อืม เราก็ไป เราก็ไป say hello กับหมู่เลย Hi hello Wie geht es dir? Oh, mir geht es gut. เขาเขาแล้วแล้วแล้วเขาก็เลยบอกฝรั่งเพื่อนร่วมงานเขาเลยว่า นี่เธอเหม็นกลิ่นกระเทียมมากเลยนะ จริงเหรอเธอกินกระเทียมมาหรือเปล่าเนี่ย ก็เมื่อเช้าไม่ได้กินนะหยุดเสาร์อาทิตย์ล่ะ ก็กิน <laughs> แต่แปรงฟันแล้วนะอืมเหม็นมากเลย โคตรเหม็นเลยนะ ปากเธอเนี่ยนลินก็เสีย self แบบเสียความมั่นใจแล้วหุยเธอรู้เขาก็เลยบอกว่า เธอรู้ไหม เวลามาทำงานบริษัทเขาก็มีข้อห้าม ห้ามไม่ให้กินกระเทียม เธอได้อ่านมาหรือยัง ก็ไม่ทราบอะเนาะ เออเดี๋ยวจะเอาใบเนี้ยให้ไปอ่านใหม่เนาะ จะก็ไปอ่านมา โอ้ก็จริงด้วยสิ ตั้งแต่นั้นมาก็เลยไม่กินกระเทียมอีกเลย เขาได้เขาด่าใส่หน้าเลย ก็คือ ก็เลยถามว่ากระเทียมนี่มันมันเหม็นมากใช่ไหมเหม็นเหม็นแล้วก็ปวดหัวแล้วก็กลิ่นเหมือนอะไรเน่าตายสักอย่างเขาบอกว่าอย่างนี้นะเฮ้ยเธอไม่น่ากินกระเทียมอะไรนะเสียอารมณ์ ฝรั่งผู้หญิงเขาพูดใส่ข้าพเจ้านะแหม่มหญิงฉันก็ช่วงนั้นก็แบบว่า ตายแล้ว <laughs> แต่แต่แต่ตอนนั้นน่ะข้าพเจ้าไม่ได้ขำนะคะข้าพเจ้าเสีย self มากข้าพเจ้าเศร้า เศร้าเลยเสีย self แบบ โอ้ยแบบเสีย self มาก ก็เลยมาพูดให้สามีฟังอะไรเงี้ยอ๋อ อืมนั่นแหละเขาไม่ให้กินเพราะว่ากระเทียมเนี่ยเขาไม่ให้กิน แล้วแล้วก็เลยก็ไม่ทำก็ไม่เป็นอะไรแล้วแล้วแล้วแหม่มก็บอกว่า ฉันไม่กินกระเทียมนะฉันไม่กิน อืม บุหรี่ฉันก็ไม่จับอะไรเงี้ยอ๋อก็เขาไม่กินกระเทียมอะเนาะแล้วเขาก็ เขาก็จมูกของเขาจะเร็วเนาะเออเขาเขาเราไอเราก็ไม่รู้นะตั้งแต่นั้นมาดิฉันก็ไม่ไม่ค่อยกินกระเทียมเลยนอกจาก holiday ถึงกินนะคะกระเทียมแบบว่าทำให้ฝรั่งตายหมดเลยนะคะตายเป็นหมู่เลยจากคนที่แบบน่ารักก็เสน่ห์หายไปหมดเลยตั้งแต่นั้นมาละค่ะกระเทียมเป็นเหตุ ฝรั่ง เขาว่าเขาเขาก็ว่าเราน่ารักนะ <laughs> กระเทียมเป็นเหตุทำให้ฝรั่งตายยกหมู่ <laughs> เสียศูนย์เสียเสน่ห์หมดเลยพี่น้อง <laughs> ฝรั่งนี่กระเทียมบ่ได้นะคะ ก็คือนลิน มีมีประสบการณ์เจอกลับมาแล้วก็เขาก็ว่าใส่หน้านลินก็ตั้งแต่นั้นมาทำงานกับฝรั่งก็คือ จะไม่กินกระเทียมเลยไม่กินกระเทียมไม่กินหอมเลยนอกจาก holiday กินนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย กระเทียมบ้านเขาเปรียบเสมือนทุเรียนบ้านเรา ที่ห้ามเอาเข้าที่ทำงานห้ามเลยนะคะห้ามเลยค่ะ อุ้ยหมูเจ้าเนาะ <laughs> อันใดเหม็นๆบัดที่นี่ ก็ไม่ได้เจอครั้งเดียวแต่ว่าเจอเจอที่ทำงานแล้วแล้วคนคนที่ทำงานเขาว่าเราอ่ะคนว่าเราใส่หน้าต่อคนเยอะๆเนาะเราเราก็เสีย self สิคะแต่เราก็เราก็ว่ามันเหม็นจริงๆนั่นแหละ <laughs> เราก็ไม่ปฏิเสธเนาะ <laughs> ปฏิเสธเฮ็ดยัง กับตั้งแต่นั้นมากก็ไม่ได้กินกระเทียมอีกเลยเขาก็เออดีนะทำงานด้วยกันได้ไม่มีกลิ่นกระเทียมดีมาก <laughs> มาที่นี่อ่าย้อนไปอีกสิบกว่าปี อืมก็ตอนตอนนั้นที่มาเยอรมันใหม่ๆ ก็ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร ตอนนี้ตอนเจ็ดแปดปีเราก็เข้าทำงานแล้วใช่ไหมเราไปเรียนภาษาอะไรเรียบร้อยแล้วไปย้อนไปสิบกว่าปีอ่าก็คือสามีฝรั่งนะคะ ใช่ไหมคะคุณคุณย่าเนี่ยเขาจะไม่กินกระเทียม แล้วเราไปปาร์ตี้มากับสามีใช่ไหม มันก็ขึ้นแท็กซี่มาปาร์ตี้เนาะบ่ได้เฮ็ดงานแม่ <laughs> บ่ได้สนใจไผแล้วก็กินกระเทียมมาก็ขึ้นแท็กซี่ใช่ไหมมาที่นี่แท็กซี่ก็ว่าให้คอยป๊าดหมู่เธอไปเฮ็ดหยังมากกระเทียมนี่นึกว่าแม่นห้องกระเทียมแม่นสวนกระเทียม อุ้ยแท็กซี่ว่าให้ว่าให้เราเนาะแต่ว่าเราก็กินทั้งสองคนทั้งสามีทั้งเราก็กินนะนะ ซึ่งกระเทียมเป็นอะไรที่ฝรั่งเขาไม่ชอบมากๆ ถ้าเปรียบเสมือนกระเทียมก็เป็นทุเรียนบ้านเรานะคะว่าเฮ็ดอีหยังวิววิวอยู่ตอนนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องข่อยกำลังฝอยอยู่ <laughs> ข่อยเว้ามาแล้วข่อยอยากหัวเรียงกระเทียมอื้อฝรั่งตายยกมือย้อนกระเทียมเป็นเหตุล่ะถูกหมู่ด่าก็ย้อนกระเทียม อันอื่นก็บ่เป็นหยังดอก <laughs> ย้อนอาหารอาหารเนาะอะกระเทียม ตั้งแต่นั้นมาเนาะซื้อกระเทียมสองสามหัวไว้เนาะโอ๊ย บางเที่ยก็บ่ได้กินเน่าบ่ได้กินบ่ได้จับ มันเน่าแหมพ่อแม่พี่น้องกินบ่ได้ เพราะว่าเราต้องเฮ็ดงานเนาะ <laughs> กินกระเทียมบ่ได้บ่ได้ฝรั่งตายยกมือจากคนคนที่เคยน่ารัก คนที่เจรจา แล้วก็มีอัธยาศัยดี เขาก็บ่ค่อยอยากคบ เออ เขาบ่อยากเขาบ่ค่อยอยากให้ไปเว้านำเออ เพราะว่าเขาสิตาย เออ นั่นล่ะ เพราะว่าเขาบ่กินกระเทียมพอพอซุมใดเขาบ่กินกระเทียม เขาบ่สูบยาจั่งซี้ไปอยู่ใกล้เขานี่กลิ่นดังมันสิขึ้นไวเดะแม่นเราสีแข้วแล้วแม่นบ่เพราะว่ามาสังเกตเจ้าของสีแข้วแล้วเฮ็ดหยังแล้วบัดทีนี้กินกินกินมื้อหนึ่งจั่งซี้มื้ออื่นเราบ่ได้กินแต่ว่ากินเป็นอาทิตย์เนี่ยมันก็อยู่นำเราเพราะมันออกมาจากทางลมหายใจเราเนาะมันแรงบัดทีนี้ก็เลยเออ ยอมรับในความเป็นจริง เออคันสิเฮ็ดงานนำเขาคันสิเอ่อเนาะเราสิเฮ็ดงานอยู่เย็นเป็นสุข เออนำผู้นำคน เพราะว่าคนยุโรป คนเยอรมันเขาได้กินกระเทียมบ่ได้เขาสิตาย เออ <laughs> ก็เลยจอบจากคนที่ชอบกินกระเทียมก็เลยไม่กิน พอพอลดลง พอลดลงไม่ไม่กินกระเทียมก็ไม่เห็นเป็นไรเราก็ไม่ตาย เออ ใช่ มันก็ทำให้เราอยู่ได้นะคะเพื่อนๆ ก็นั่นล่ะประสบการณ์ถูกฝรั่งด่าญ้อนข้อยสิแตกกระเทียมนั่นล่ะ <laughs> ย่ากะด่าบัดทีนี้อันบ่แม่นเที่ยเดียว อ่า ผัว อันผัวบ่อ่ามื้อมื้อผัวเมื่ออ่าบางเที่ยเราก็ holiday ก่อนผัวแม่นบ่อ่าบัดทีนี้ผัวผัวไปเฮ็ดงานเขาบ่กินกระเทียม เขากลับมาบ้าน เขามาหอมข้อยข้อยก็เลยกินตำบักหุ่งกับปลาแดกเนาะข้อยก็สีแข้วแล้วล่ะ <laughs> สีแขวแล้ว <laughs> มันก็ยังกิน เขาว่าอีตุรกีโอ้ยคือว่าให้ฉันว่าผัวว่าฉันว่าอีตุรกีมาสิมาหอมมึงอีกเลยว่าซั่นผัวว่าให้หนูแหมโอ้ยเพื่อนๆคะคิดกระเทียมนี่มันทำร้ายทำร้ายคนรอบข้าง แต่ว่าถ้าถ้าอยู่ประเทศไทยก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าวัฒนธรรมไทยของเรากระเทียมเป็นของคู่กัน แต่ว่าวัฒนธรรมของเขานี่กระเทียมมาเป็นของคู่กันนะคะ กระเทียมเป็นอะไรที่เป็นแบบเอ่อเปรียบเสมือนกับบักทุเรียนจังว่าล่ะค่ะคันอยากได้การในงานหรือว่าเฮ็ดงานนำฝรั่งนะคะ คุณสิต้องอดกินกระเทียมนะคะ อืม กินได้กินแบบนิดนึง แล้วก็สีแขวแล้วก็ม้วนปากดีๆ แต่ว่าคันสิกินแบบสองสามกีบเป็นหัวลงๆนะว้ายสิบ่มีผู้ใดเว้านำเลย <laughs> แล้วเขาก็สิว่านำเพราะว่าฝรั่งด่าใส่หน้านลินเรื่องกระเทียมด่าใส่หน้าเลยจะๆเลย แรงด้วยวิฝรั่งมันตรงเนาะ <laughs> ตรงมากเลยคนคนฝรั่งที่เนี่ยแบบเขาตรงมากเลยเขาจะไม่เฉยๆนะคะเขาจะแบบเหม็นเหม็นกินอะไร เออ แต่ว่าดีโชคดีนะคะ คือนลินเป็นคนเอ่อเอ่อรับผิดชอบ เพราะว่านลินกินมาจริง เราไม่รู้ เออ นั่นแหละ ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่กินกระเทียม พอไม่กินกระเทียม เวลาเราไปทำงาน หรือเพื่อนคนไหนกินกระเทียมมาพูดใส่เรา เออ แม่นมันเตะจมูกแฮงเพราะว่าเราบ่กินไง เออเราบ่กินแล้วเราบ่สูบยาแล้วเราเราเราก็กินของแบบบ่ยามไปเฮ็ดงานบ่ได้กินหอมบ่ได้กินหยังมัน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 สิเตะกลิ่นแรงแบบเตะอย่างแรงเลยค่ะ นั่นล่ะค่ะ ประสบการณ์ในชีวิตถูกฝรั่งด่าใส่หน้านี่ปะโถเจ็บเดะค่ะ อย่าว่าไม่เจ็บนะ เสีย self เลย เสีย self แบบว่าต้องยอมรับอะ ต้องยอมรับ ไม่ยอมรับไม่ได้ เพราะว่าเรากินจริงๆทำให้เขาตายหมู่หมดเลย เขาออกจากอันเขาด่าใส่หน้าเขาก็ออกไปเลยบัดทีนี้เขาออกไปเลย เพราะว่าเขาบ่คบเลย เขาว่าเอ่อเขาว่าข้อยเป็นอีตุรกี เป็นเอ่อเอ่ออันสวยแต่ปากเหม็นเสีย <laughs> นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ ประสบการณ์ที่แบบว่าถูก เขาด่ามาเนาะแรงมากนั่นแหละอู้สูงฮะอันนั่นล่ะ แต่ว่าคันบ่ถืกเขาด่าคันบ่คันบ่ถืกเขาว่าเราก็ไม่รู้เนาะเราก็ไม่รู้เลยเนาะเออเออมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดี ตั้งแต่นั้นมาเราก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าเราไม่กินกระเทียม แล้วก็ทำงานด้วยกันอย่างสันติสุข แล้วก็เอ่อแบบ soft ๆลง แล้วก็อาหารไทยเราก็กินแค่แบบว่ากระเทียมหัวหอมกับนำยามมันเฮา holiday กับนำมัน <laughs> นั่นแหละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ <laughs> ใครชอบกดนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ซึ่งกันและกันนะคะ เจอกัน next คลิปวิดีโอ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ